บริษัทสิงห์นี่แหละ นะครับโยมต๊อด นะบริษัทสิงห์ร่วมกับมหาวิทยาลัยสารคามครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่องค์พระธาตุพนม กำลังเคลื่อนเข้าสู่องค์พระธาตุพนมพร้อมนี้ก็มีขบวนของ วิทยาลัย สงฆ์นครพนมต่อด้วยนะครับ นำเครื่องพิณพาทย์ นะครับเครื่องพิณพาทย์ เป็นการแสดงพิณพาทย์บูชาองค์พระอุรังคธาตุ นะครับที่กำลังเข้ามานี้เป็นขบวน กลองยาวสังคีตะอีสานเป็นขบวน ถือว่าเป็นขบวนกลองยาวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับนี่กำลังเข้ามานี่ครับเป็นกลองยาวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับเป็นขบวนกลองยาวของสามสิงห์อมูเลต และก็มหาวิทยาลัยสารคามร่วมกัน พร้อมกับข้าโอกาสองค์พระธาตุพนมครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่องค์เจดีย์พระบรมธาตุและก็จะมีการเวียนรอบพระธาตุพนม นะครับ นี่คือลูกคือหลานนะครับเป็นลูกเป็นหลานชาว สารคามลูกหลานชาวนครพนมลูกหลานข้าโอกาสองค์พระบรมธาตุ นะครับที่น้อมจิตน้อมใจหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง นะได้มาร่วมในขบวนครั้งนี้ตอนนี้ขบวนของมหาวิทยาลัยสารคามนะครับกำลังเข้าสู่ประตูโขงพระธาตุพนม อันนี้เป็นขบวนใหญ่นะครับเป็นลูกเป็นหลานครับชาวเมืองมหาสารคามก็ถือว่าเป็นข้าโอกาส ขององค์พระบรมธาตุนะครับก็กำลังเวียน เข้าสู่รอบพระธาตุพนมแล้วก็จะเวียนรอบองค์พระบรมธาตุลูกหลานเราที่เข้ามาแล้วนะก็เจริญพรหาที่นั่งก่อนเด้อ หาที่นั่งก่อนนะครับเพื่อรอความพร้อมใน การต้อนรับองค์พระอุปคุตนะครับซึ่ง เท่าที่มองด้วยระดับสายตานี้ยังไม่เคลื่อนเลยนะครับ หอปราสาทองค์พระอุปคุตยังไม่เคลื่อนเลย ขอขอทางด้วยเด้อตรงประตูโขงกลางครับเจ้าหน้าที่เรา เจ้าหน้าที่เราช่วยเคลียร์พื้นที่ให้ด้วยนะครับ ที่กำลังแสดงอยู่นี้นะครับเป็นขบวนของศิลปินศิลป์อีสานครับเรียกว่า เป็นคณะกลองยาวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ เป็นขบวนของมหาวิทยาลัยนครพนมร่วมกับสามสิงห์อมูเลตนะครับได้ น้อมนำพาลูกพาหลาน นิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสารคาม ครับรำบูชาถวายพระธาตุพนมนะครับก็ขออนุโมทนาขอขอบคุณขอขอบคุณนะครับนี่เป็นขบวนสามสิงห์อบุเรศ ของมหาวิทยาลัยสารคามครับกำลัง ถวายการรำบูชาพระธาตุพนมเวียนรอบพระธาตุพนม กองยาวเข้ามาได้ไหมล่ะ เเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ